สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนกับน้องเงินอีกแล้วนะคะ เมื่อวานต้องขอโทษทีนะคะ พอดีมันก็ไม่รู้ว่าลาวไม่ได้ออกเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลงของวันที่ 3 กันใหม่เนาะ เด่นนะคะ มันให้ 9 กับ 8 เนาะ ก็จะมีเป็น 95 นะคะ 96 97 85 82 63 37 75 56 นะคะ รอบนี้ก็จะตรงกับวันที่ 3 เนาะ ที่ 3 เดือน 5 67 โอเคค่ะ สำหรับลาวพัฒนานะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือแนวทางนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆชอบตัวไหนก็ลองจับไปดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ